กราบสวัสดีเนาะครับพี่น้องเนาะ พ้อผมเนาะครับ ซ่อมไปโจมไปเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะครับ มาเบิ่งว่าวถอดหางเนาะครับ ว่าวถอดหางแบบหลักการบ่ได้หลายเนาะครับ หลักการบ้านๆเนาะครับ แบบบ้านๆเฮาเลยเนาะครับเนาะ เอาแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะบอกเบิดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมว่าสัดส่วนพี่น้องก็สิฮู้แล้วเนาะครับเนาะ สำหรับสัดส่วนของว่าวเนาะ ของว่าวถอดหาง แต่ว่าผมว่าสัดส่วนนี่มันบ่ค่อยจำเป็นเนาะครับพี่น้อง แค่เฮาเหลาปีกแม่ให้มันได้เนาะครับเนาะ ส่วนลูกเนาะครับ ลูกนี่เฮาจะเอาลงมาไว้ใต้นี้เลยก็ได้ครับนี่ ลูกเอามาไว้นี่ หรืออาจจะลูกเอาไว้เทิงตัวนี้ยาวๆก็ได้ครับ ลูกนี่เหลาแข็งก็ได้ครับ แต่เฮาเหลาปีกแม่ให้มันได้เนาะครับเนาะ ถามว่าว่าวถอดหางนี่ หนึ่งละต้องปีกอ่อนเนาะครับเนาะ ต้องปีกอ่อนกว่าแบบใส่หางเนาะ แบบใส่หางสมัยก่อนเนาะ ว่าวสนหนาเนาะ แต่ว่าก็ดึงนำมาฟังเนาะครับ ก็จะมาเฮ็ดไอ้ว่าว 140 เซนนี่เนาะครับเนาะ 145 เซน 145 160 นี่ คันเป็นว่าวสนหนาเนาะ มันก็จะปีกแข็งเนาะ ปีกแข็งแล้วมีสายสะพานทางหลังไว้เนาะ คือหนึ่งล่ะ มันต้องปีกอ่อนล่ะ เดี๋ยวผมสิมาพามาแก้เทคนิคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกเทคนิคเนาะ วิธีการหักเนาะ ว่าวนั่น ว่าวหนึ่ง คือว่าวถอดหางนี่มันปีกอ่อนเนาะ อ่อนกว่าปกติเนาะ แล้วช่วงหักแล้วมันจะหักแนวใดเนาะครับเนาะ สมมุติว่าเฮาดามแนวนี้มันก็จะหักช่วงนี้เด้อครับนี่ เดี๋ยวถ้าช่วงข้อมันอยู่กลางเอิกเนาะครับเนาะ มันก็จะหักช่วงข้อเนาะครับพี่น้อง นี่ผมจะพามาแก้ปัญหาเนาะ หลังจากที่ผมได้เฮ็ดว่าวสองห้องถอดหางเนาะครับ อยู่ประมาณปีเนาะครับเนาะ ผมก็มาเห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ให้พี่น้องเฮ็ดแนวนี้เนาะครับเนาะ นี่คือการเซฟปีกเนาะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้เซฟแค่ข้อเดียวเนาะครับ ให้เฮามัดเบิดคู่ข้อเลยครับ แล้วไม้มันจะเป็นเนื้อเดียวกันครับ แล้วไม้มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน บ่ว่าให้มาใส่ข้อนี่เฮาก็ต้องเซฟไว้เลยครับ เซฟมัดไว้ พี่น้องสังเกตเบิ่ง เวลาลมมันแฮงๆเนาะครับเนาะ มันสิเกิดการฉีกก่อนครับ ปีกมันจั่งจะหักเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องมัดเบิดคู่ข้อเด้อครับ คันมีหกป่องก็มัดเบิดหกเลยครับ มัดข้อมันเนาะ มัดเบิดคู่ข้อครับ แต่ปีกลูกนี่บ่ต้องมัดก็ได้ครับ สิลองๆเบิ่งเนาะ ตรงนี้ก็สิบอกเนาะครับเนาะ เอาไอ้เรื่องเคราก่อนเนาะครับพี่น้อง เคราเนาะครับเนาะ เครานี่ผมก็เบิ่งตามช่องเขามาคือกันเนาะครับ ถามว่าเป็นเคราวีเนาะครับ ที่บ่มีกลาง ที่มันบ่มีสายกลางนี่ มันจะเป๋ไปอีกข้างหนึ่งครับ นี่ ให้พี่น้อง ตัวนี้ผมเบิ่งตามช่องเขามา ถือว่าได้ผลดีเนาะครับเนาะ โยงไปเลยครับ โยงสามโยงสี่ก็โยงไปเลยครับ ถามว่าได้ผลดีครับ แก้เอียงได้ แก้เอียงแก้ส่ายได้ คันเป็นสามเหลี่ยมนี่ เวลาเฮาทกมานี่ มันจะไปอีกข้างหนึ่งแบบเป๋ไปเลยแหละครับ ลองลองเบิ่งครับ ใส่สามใส่หกก็ใส่ไปเลยครับ นี่เนาะคือเคราเนาะครับเนาะ เครากะเฮ็ดหาเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ ตั้งเอาเลย เคราสองห้องถอดหาง จักข้อมือหนึ่งก็ลองแล่นเบิ่งเนาะครับเนาะ คันว่าวมันส่ายแฮงก็เฮ็ดเคราตั้งลงมาจักหน่อย คันบ่กะซั้นก็ใส่หูเอาเนาะครับเนาะ ใส่หูกันส่ายเนาะ คันอยากให้มันนิ่ง ทกเคราลงแล้วก็ใส่หูเนาะครับ นิ่งแท้ครับ แต่ว่าสิให้มันนิ่งคือว่าวมีหางมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ต้องมีส่ายอยู่แล้ว แต่ส่ายก็บ่หมุนเด้อครับ เครา ถ้าใส่เคราแนวนี้จั่งใดก็บ่หมุนเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งสมดุลเนาะครับเนาะ นี่คือสมดุลว่าวเนาะ สมดุลว่าวที่บ่ได้ใส่หางหน่อย หัวเสิร์ชอยู่หน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดเคราแล่นเลยครับบัดเนาะพี่น้อง ก็คือลองๆเบิ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง มันบ่ได้ยากบ่เม็ดดอก เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่ส่ำนี้เนาะ ก็สวัสดีครับ